คุ้มอยู่
หล่อมากนะครับคันนี้หล่อมาก
ใช่ปะมันคือเจสเตอร์ปะ
ใช่อย่างนี้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
คันนี้เป็นชื่อรถนะครับเจเตอร์4
ซุปตาซันมีเอ้ย
โมเดล A90 ครับคันนี้
ได้
ความเร็ว speed เท่าไหร่ครับ
เกินก็ปล่อย
หนูเข้าเวรเที่ยงคืนดีกว่าเดี๋ยวไปอยู่กับมีอยู่สภา
เกินไม่ต้องประมูลหรอกถ้างั้น
ฉลามอยู่ข้างบนเลย
ใช่ รถดำน้ำไปแล้วน่ะเป็นเพราะรถฉลามไงมี
ผมการันตีความเร็วให้ไม่ได้นะครับแต่ว่าดีกว่ารถกาชาแน่นอน drop กว่าประมูลรถ OC นิดเดียวครับนิดเดียว แต่ว่าดีกว่ารถกาชาประมาณนี้เลย อ่ะคันนี้เป็น IC นะครับทุกคน
ดูก่อน
รถตำรวจยังไม่ขนาดนี้เลย
ดูให้ถึงสุดท้ายรอ OC ก่อนอีกคันเดียว
อันนี้ทุกคนเห็นรถยังครับเห็นรถยังครับ
ไม่แรงครับ
เห็นแล้วเปิดที่เท่าไหร่
โอเคครับ เปิดที่100,000 บาท100,000 บาทนะครับ bid ครั้งละ10,000นะครับ
ชี้ 1M ครับ
ชี้ 1M ครับ
เปรี้ยวล้านเจ็ดครับ
เปรี้ยวล้านเจ็ดครับ ตอนนี้อยู่ที่ริวจินครับริวจินเท่าไหร่นะครับริวจิน 2M ครับริวจินด็อบบี้2 ล้าน 5ครับอยู่ที่ด็อบบี้แล้วนะ
ดิฟ3 ล้าน 5ครับทูแบ็ก3 ล้าน 5ครับ
ทูแบ็ก3 ล้าน 5ด็อบบี้4 ล้านครับ อยู่ที่ด็อบบี้นะครับเดอะบอสด็อบบี้นะ4 ล้านครับ
ทูแบ็ก5 ล้าน
นับ1ริวจิน5 ล้านนับ1ครับด็อบบี้6 ล้านนะครับตอนนี้เดอะบอสเราทุ่มสุดตัวเลยนะด็อบบี้6 ล้านนับ1ครับ
ทูแบ็ก7 ล้านครับ
ทูแบ็ก7 ล้านครับตอนนี้อยู่ที่ทูแบ็กครับ7 ล้านนับ1ครับทูแบ็ก
มี เขาเอาเงิน
7 ล้าน 1ครับตอนนี้อยู่ที่ด็อบบี้นะครับ7 ล้าน 1นับ1
อ๋อเป็นรถแก๊ง
ด็อบบี้7 ล้าน 1นับ2ครับ
หวังนางน้ำตาลิน
ด็อบบี้7 ล้าน 1นับ3ครับ
7 ล้าน 2ครับทูแบ็ก7 ล้าน 2
ก็คือทุกคน
ทูแบ็กนะครับ7 ล้าน 2ครับอยู่ที่ทูแบ็กทูแบ็กนับ1ครับ7 ล้าน 3ด็อบบี้นับ1ครับ7 ล้าน 3โอลิเวีย7 ล้าน 5ครับนับ1ด็อบบี้7 ล้าน 6ครับ
แอดหันตูดให้เราดมมี
นับ1ครับด็อบบี้7 ล้าน 6 7 ล้าน 7โอลิเวียนับ1ครับ
stream อยู่เหรอพี่
7 ล้าน 8ด็อบบี้นับ1ครับ
stream ในเพจคนเนี้ย
โอลิเวีย8 ล้านครับด็อบบี้
คนนี้เหรอ
โอลิเวีย8ล้านนับ1
ได้ยินเสียงเราไหมนะ
8 ล้าน 1ด็อบบี้นะครับตอนนี้8 ล้าน 1
ใน stream ไม่มี
8 ล้าน 4โอลิเวีย8 ล้าน 5ด็อบบี้ครับ
แอดมินตูด
8 ล้าน 5นับ1ด็อบบี้8 ล้าน 5นับ2ครับ ด็อบบี้8ล้าน5นับ3ครับ
20 บาทจะมาประมูลรถ
ด็อบบี้8ล้าน5นับ4ครับ
ทูแบ็ก8ล้าน6ครับ
ทูแบ็ก8ล้าน6ครับนับ1
จริงๆ
8ล้าน7ด็อบบี้ครับนับ1 8ล้าน7ด็อบบี้นับ2ครับ
8ล้าน8ครับทูแบ็ก8ล้าน8
ทูแบ็ก8ล้าน8ล้าน9ด็อบบี้ครับด็อบบี้8ล้าน9นับ2ครับ
แรงมากเลย
พี่เอาสุดเลยมี
ด็อบบี้8ล้าน9นับ3ครับ
ทูแบ็ก9ล้านครับ
ทูแบ็ก9ล้านครับนับ1
ซื้อ GTB
9ล้าน1ด็อบบี้นะครับนับ1 9ล้าน1ด็อบบี้นับ2การันตีดีนะครับดีจริง คุ้มได้เลยแบบจะมีแผ่นอุ้มแล้วด้วยนะครับพวกเรา
ให้อุ้มเอ๋อนายกไหมอ่ะ
อะไรนะ
8ล้าน1นับ4ครับด็อบบี้8ล้าน1 9ล้าน1ขออภัยครับขออภัย9ล้าน1นับ5ครับ
ทูแบ็ก9ล้าน2ครับ
ทูแบ็ก9ล้าน2 9ล้าน3ด็อบบี้นับ1ครับ
9ล้าน4ครับ
ยาวแล้วดับบี้
9ล้าน4ทูแบ็กครับ
9ล้าน4ทูแบ็กนับ1 9ล้าน5ด็อบบี้นับ1ครับ
ไม่รู้ว่าเลี้ยวดีไหม
เอาไปเถอะครับ
9ล้าน5ด็อบบี้นับ2ครับ9ล้าน5ด็อบบี้นับ3ครับ
กูจะรั่ว
ถ้าใครประมูลถึง10ล้านเดี๋ยวแถมข้าว2จานนะทุกคน
โหสอง
9ล้าน5ด็อบบี้นับ4ครับ
จะได้ไม่ไปจะได้แบบเงินหมดแก้วไงมีไม่
9ล้าน5ด็อบบี้นับ5ครับ9ล้าน5ด็อบบี้นับ6ครับ
พี่แบลเอาเลย
9ล้าน5ด็อบบี้นับ7ครับ9ล้าน5ด็อบบี้นะครับนับ8
อะไรนะ
9ล้าน6ซันโตสครับ
9ล้าน6ซานโตสดับฝันไปครับ9ล้าน8ด็อบบี้ครับ9ล้าน8ด็อบบี้นับ1
เป็นตูดเป็น
9ล้าน8ด็อบบี้นับ2ครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
9ล้าน8ด็อบบี้นับ3ครับเอ้ยด็อบบี้ครับยังครับยัง9ล้าน8ด็อบบี้นับ4ครับ9ล้าน8ด็อบบี้นับ5ครับอะไรนะครับมีคนเกทับใช่ป่ะครับเมื่อกี้
ไม่
9ล้าน8ด็อบบี้นับ6ครับ9ล้าน8ด็อบบี้นับ7ครับ
ถอดรองเท้าทีนึง
9ล้าน8ด็อบบี้นับ8ครับ
รองเท้ากด M ไงกด
9ล้าน8ด็อบบี้นับ9ครับ
เห็นปะเห็นปะ
คันนี้แรงนะครับแรงมากเลย
10 ลักสิบ
9ล้าน8ด็อบบี้นับ10ครับโอเคครับขอแสดงความยินดีกับ The Boss ด้วยนะครับ
ต้องมีสะพายบ้างแหละผมว่านะ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คแป๊บนึงนะ ด็อบบี้ครับอย่าเพิ่งครับที่หลังบ้านเช็คมาแล้วครับจาก live stream แพนด้าครับตอนนี้ที่แพนด้าครับ
แพนด้าเท่าไหร่อ่ะ
แพนด้าเท่าไหร่นะครับ9 ล้าน 9ครับแพนด้า ด็อบบี้10 ล้านครับโดดขึ้นมารอแล้วครับ10 ล้าน ด็อบบี้10 ล้านนับ1ครับ เช็คจาก live stream เพจได้เลยครับทีมงานเช็คอยู่ ขอไป
10 ล้าน
เช็คจากเวลาใน live stream ได้เลย
ใน IC นะ โคตรเยอะ มันเป็นแก๊งไงแก๊งเขาประมูล
ด็อบบี้10 ล้านนับ2ครับ
อยู่ไหนอะ
แพงแพงแบบ
ด็อบบี้10 ล้านนับ3ครับ
ไม่ได้ยิน
ด็อบบี้10 ล้านนับ4ครับ ด็อบบี้10 ล้านนับ5ครับ
ใช่หรอ
ด็อบบี้10 ล้านนับ6ครับ
นั่นแหละ
ด็อบบี้10 ล้านนับ7ครับ
ใช่
ด็อบบี้10 ล้านนับ8ครับ
ไม่จะเปลี่ยนรถ
ด็อบบี้10 ล้านนับ9ครับ ด็อบบี้10 ล้านนับ10ครับโอเคขอแสดงความยินดีกับ The Boss ด็อบบี้ด้วยครับ
มาเลยเอาอีกแล้ว คันนี้ไม่ค่อยสวย
ID 808ครับด็อบบี้โอนมาเลย คันสุด